สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม สำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน ในช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในความสัมพันธ์ในครั้งนี้สำหรับชาว ลัคนา สำหรับชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม คนรักของคุณเป็นยังไงในความสัมพันธ์และตัวตนของคุณรู้สึกยังไงบ้างในช่วงตอนนี้ Nine of Cups อัศวินถือถ้วย Ten of Swords สิบดาบ Four of Swords สี่ดาบ และสุดท้าย Six of Cups หกถ้วย ในความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนสำหรับชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้ Nine of Cups อัศวินถือถ้วย ไพ่ใบนี้คือตัวตนของคุณ ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุลมแล้ว มีโอกาส เกิดขึ้น ในความรัก ในความสัมพันธ์ คุณจะได้รับโอกาสที่ดี เหมือนกับ ได้ถูกเลือก ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นการเดินทางมา และคุณได้พบได้เจอโอกาสในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่มักจะสร้างโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอ และมักจะมอบโอกาสดีๆนี้ให้กับคนอื่นอยู่เสมอเช่นเดียวกัน ขอไพ่ขยายตัวตนให้และกันในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุลม Six of Swords หก ดาบ เคยผิดหวังในความรัก เคยทุกข์ เคยเสียใจ เคยหลบ เคยหนี เคยไปพักหัวใจอะ หมายถึงการ การไปพักรักษาหัวใจ การหลบ การไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง move on อะ อืม แล้วค่อยกลับมานะคะ แล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ก็ได้เหมือนกัน Eight of Swords หนึ่งดาบ ปัญหา อุปสรรคที่มันเกิดขึ้น ตัวคุณเป็นคนที่แก้ไขและตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว คุณสะสางกับปัญหาที่ ที่มันผ่านเข้ามาได้ นี่คือการพิชิตปัญหา คือการฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา คือการสู้ คือการเคลียร์ คือการจบ ยุติกับเรื่องราว ที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาของคุณน่ะได้สำเร็จ ได้สำเร็จแล้วนะ สำหรับชาวธาตุลม Justice เพราะฉะนั้นในช่วงตอนนี้มันคือการตัดสินใจ ตัดสินใจในความสัมพันธ์ เลือก คบ ศึกษาดูใจ ประมาณนั้น แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความชัดเจน อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องนะคะ อืม ต้องเลือกคนที่ปลอดภัยอ่ะ คนที่ชัดเจนอ่ะ นะคะ ประมาณนั้น ไพ่บอกว่าตัวตนของคุณต้องตัดสินใจ แล้วก็ต้องเลือกอะไรที่ให้มันถูกต้องให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น อยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรม จะได้ไม่ต้องไปทำให้ ไม่เดือดร้อนคนอื่นอ่ะ อืม พอตัดสินใจ พอเลือก พอทำอะไรได้คือต้องชัดเจน Queen of Cups แล้วคุณจะทำมันได้นะ แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าการรออยู่ก็ได้ รอจังหวะ รอโอกาส รอจังหวะที่เหมาะสม คือการนั่งคุ้นคิดพิจารณา รอดูโอกาส รอดูจังหวะที่มันเหมาะสม Queen of Cups แล้วคุณก็จะได้โอกาสนั้น ซึ่งสัมพันธ์กันกับไพ่ใบนี้คือ Nine of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย มาแบบสง่างาม มาแบบมั่นคงอ่ะ อืม ถือถ้วยมาแบบสง่างามมั่นคงนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น พร้อมที่จะให้โอกาสดีๆ พร้อมที่จะดูแล หนึ่งถ้วยหมายถึงความรัก ความผูกพัน ความใส่ใจ ความห่วงใย ดูแลซึ่งกันและกัน ประมาณนั้น ในความสัมพันธ์ใน ในครั้งนี้สำหรับชาวธาตุลม ส่วนคนรักของคุณ สิบดาบ เขาทุกข์ เขาเหนื่อย เขาอาจจะกำลังเจออุปสรรคเจอปัญหาในฝั่งในด้านของเขาอยู่ก็ได้ ที่มันรู้สึกว่ามันมันสุดๆแล้วอะสิบดาบคือสุดๆ หรือไม่ในช่วงตอนนี้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพอาจจะมีอาการป่วย อาการไม่สบาย ก็ได้เหมือนกันนะคะไพ่ใบนี้ เดี๋ยวขอขยายไพ่ของคนรักให้ละกัน คนรักของชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้เขาเป็นอะไร มีความรู้สึกนึกคิดยังไงบ้าง อ่ะ Ten of Pentacles สิบเหรียญ เขามั่นคง เขาหนักแน่น เขาก็จริงจังนะ ดูจากหน้าไพ่ เขาจริงจัง เขาหนักแน่น เขาอาจจะกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาเซอร์ไพรส์คุณอยู่ก็ได้ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินสมบัติหรือของมีค่ารถบ้านที่ดินโฉนด เขาอาจจะกำลังเคลียร์ตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ อืม หรือไม่บางครั้งเขาอาจจะเตรียมอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์ชาวธาตุลมก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้หมายความว่าเขามั่นคงนะ เขาจริงจัง เขาหนักแน่น เขายังรักคุณอยู่ อืม The Magician รับรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในทุกๆเหตุการณ์ที่เป็นไป เขามองถึงในเรื่องของอนาคต ณ ปัจจุบันคือทำให้มันให้มันดีที่สุดอะ และมันจะส่งผลให้อนาคตความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้มันจะได้ชัดเจน ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขามองเห็นถึงในเรื่องของอนาคต ความรักเข้ามาเรื่อยๆ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น เป็นคนที่รู้เรื่องอะ แล้วก็ เป็นคนที่คิดดีอะ คิดแง่บวกนะคะ แล้วก็มีลางสังหรณ์แม่นยำในช่วงตอนนี้ สามารถคาดการณ์เหตุการณ์เดาอะไรล่วงล่วงหน้าได้แบบชัดเจน และอีกอย่างคือเขาเขารู้ด้วยล่ะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าจะต้องเดินทางไปในทิศทางไหนถึงจะดีถึงจะเหมาะ อ่า ถึงจะเหมาะสมในความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้ เขารู้ว่าคุณคิดอะไร เขารู้ว่าทำอะไรอยู่ และบางครั้งในช่วงตอนนี้คนรักของคุณอ่ะ เขาฉลาดขึ้น เขามักจะมองเห็นภาพรวมภาพกว้างๆอ่ะ คือวางแผนอนาคตได้ และก็มีลางสังหรณ์สามารถคาดการณ์เดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างชัดเจนในช่วงตอนนี้ ความรักเข้ามาเรื่อยๆนะ เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ขาดในเรื่องของความรักอ่ะ จะมีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์ในความรัก และในตอนนี้ Two of Pentacles เขากำลังปรับ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขา ในตัวของเขา ในความสัมพันธ์ของเขา เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน balance แล้วก็เดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ นั่นเองนะคะ และในช่วงตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วก็คนรัก หมายความว่า Four of Swords สี่ดาบ คือในช่วงตอนนี้ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าไม่สบาย ก็ให้พักนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการพัก พักก่อนนะคะ แล้วค่อยเริ่มต้น พักหยุดคิดทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทบทวนเรื่องราว ที่มันผ่านเข้ามารวมถึงปัจจุบันว่าจะต้องดำเนินชีวิตไปยังไง แล้วก็ในอนาคตด้วย หยุดคิดน่ะ ไพ่ใบนี้ ถ้าเหนื่อยก็พักประมาณนั้น แต่สุดท้ายของคุณใบสรุปของคุณคือ Six of Cups หกถ้วย คือการคิดถึงเรื่องราวในอดีต คิดถึงคนเก่า คนรักเก่า สถานที่เดิมๆ อะไรที่พอคุณคิดถึงแล้วมันทำให้คุณ ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มีความสุข มีกำลังใจ มีพลังใจพลังกาย พร้อมที่จะสู้ในชีวิตในปัจจุบันที่เป็นไป เรื่องราวในอดีตน่ะ พอคิดถึงแล้วสิ่งที่มันดีงาม มันก็เป็นแรงผลักดัน ทำให้มีกำลังใจ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะลุยต่อไปใน ในสถานการณ์ณปัจจุบันก็ได้เหมือนกัน เรื่องราวในอดีตคนเก่าๆ สถานที่เดิมๆ คิดถึงแล้วมีความสุข ก็คิดถึงได้นะคะ อืม ทำให้มีความสุข ขอไพ่ขยายใบสุดท้ายให้และกัน บางทีไพ่ใบนี้ยังหมายความว่า ในอดีตในเรื่องราวที่เรายังเคยรักกัน เคยผูกพันพันกัน เคยมีความสุขร่วมกัน พอคิดถึงมันก็ มันก็มีความสุข อืม คุณยังคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะ สำหรับชาวธาตุลม ขอไพ่ขยายใบสุดท้ายให้และกันนะคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหม The Hierophant ไพ่ใบนี้คือสังฆราช บางครั้งอาจจะต้องหาสถานที่เงียบๆ หรือไม่ก็เข้าวัดทำบุญทำอะไรบ้าง จิตใจจะได้สงบ ไม่ฟุ้งซ่าน จะได้มีสติ แล้วก็ดำรงชีวิตไปในทิศทางที่มันดีงาม อืม ก็อาจจะช่วยได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะสถานการณ์ในช่วงนี้มันสี่ดาบ หมายความว่าอยากให้หยุดพักก่อนเนาะ พักคิดทบทวนอะไรเรื่องราวดีๆ เพราะว่าในอดีตสิ่งที่มันเป็นอยู่อ่ะ มันก็มีความสุข พอคิดถึงแล้วคุณก็ยังมีความสุข ในความสัมพันธ์ ในความรัก สิ่งที่ดีงาม มันก็มีให้คิดเรื่องราวดีๆมันก็มีให้คิดเพราะฉะนั้นแล้ว ในช่วงตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ไปทำบุญนะคะไปทำบุญบ้างเข้าวัดฟังธรรมบ้าง จะลงจิตใจจะได้มีสติมีอะไรกลับเข้ามาหรือไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าคุณอาจจะหาที่ปรึกษาคุยกับคนที่เขามีประสบการณ์ในด้านชีวิต หาคำแนะนำให้คำแนะนำก็ได้เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาปรับ มาปรับมาเปลี่ยนมาใช้ในชีวิตของคุณให้มัน ให้มันดีขึ้นให้มันดีขึ้น นั่นเอง บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราวเราอาจจะต้องรับฟังเปิดใจฟังก็ได้นะคะเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นหลักเป็นใหญ่ตัดสินใจในทุกๆเรื่องบางครั้งมันอาจจะผิดพลาด ก็ได้ก็มีเหมือนกันนะคะ คนทุกคนไม่สามารถจะเก่งรอบด้านมันต้องมีสักบางเรื่องที่เราต้องการคำปรึกษาจากบุคคลอื่นนะคะที่เขาเคยผ่านเคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อน อืมนะคะแล้วชีวิตมันจะเดินหน้าต่อไปชีวิตมันจะดีงาม จะสามารถแก้ไขสิ่งที่มันติดขัดติดค้างภายในจิตใจได้ จะได้ไม่เป็นปม จะได้ไม่ต้องมารื้อฟื้นอะไร ทำปัจจุบันให้มีความสุขอนาคตก็ต้องมีความสุขแน่นอนนะคะมองปัจจุบันนะชาวธาตุลมนะคะ มองปัจจุบันอดีตมีความสุขก็จริงแต่ปัจจุบันคุณก็ต้องทำให้ชีวิตของคุณมันมีความสุขมันดีมันดีขึ้นด้วย เพื่อที่จะส่งผลในเรื่องของอนาคตที่มันที่จะสดใสมากยิ่งขึ้น อย่าพักนานอย่าทุกข์นานนะคะอย่าทุกข์นานต้องรีบ เคลียร์ รีบทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน ให้มันดีขึ้นให้มันดีขึ้นไม่ใช่วนอยู่แต่กับอดีตเรื่องราวเก่าๆแต่ปัจจุบันคุณก็ต้องทำให้ ให้มันดีให้มันสอดคล้องกันมากยิ่งขึ้นเพื่ออนาคตจะได้สดใสแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นถามว่าในช่วงตอนนี้คุณ คุณก็เริ่มที่จะชัดเจนอยู่นะนะคะห่วงใยใส่ใจมีไหมมีแต่บางครั้งอาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้า ในหลายๆสิ่งในหลายๆอย่างในชีวิตของแต่ละคนมันก็มีความจำเป็นที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นแล้วไพ่บอกว่าถ้าเหนื่อยก็พักนะคะแล้วค่อยเริ่มต้นลุกขึ้นมาสู้ใหม่อืมลุกขึ้นมาสู้ใหม่ นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุลมราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมในความสัมพันธ์สำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะก็สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ